น้องเอ้ยโอ้ผม
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
น็อกอ่ะคุณบิ๊กผมน็อกเลย
เฟี้ยวอยู่ อ๋อติดไฟตายดิ <chuckles>
เออผมเกิดเองได้ผมเกิดเองได้
เฮ้ยแล้วทำไมมันเอ้ยมันติดน้ำแข็งเหรอ
มันติดน้ำแข็งมันติดน้ำแข็ง แล้วก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านวันนี้อยู่กับเกม Dauntless ใน EP ที่ 5 วันนี้เราก็จะมาเอาตัวหลักกันเลยใช่ไหมบิ๊ก
สวัสดีครับผม
ใช่วัน
อะไรนะ
เราจะมาล่อตัวหลักกันเลยใช่ป่ะ ไม่พูดทาเพตรงไปตรงมา
ใช่เพราะเราขี้เกียจสู้
ได้วันนี้คุณยัมมี่เขาไม่มาเขาติดธุระ เราเลยมากัน 2คนแค่นี้พอ2คนก็ไหวจริงๆอ่ะ
เพื่อนมา ธรรมดาไปเลยบินไปดีกว่า
ธรรมดา นะ
โอ้
ไปแล้วอู้
เฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นได้ด้วยนี่ถ้าวันเนี้ย
ใช่เอ้ย
เอ้ยแวะก่อนแวะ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 ก่อนคุณน
ไอ้ก่อนนะทำอะไรอย่างงี้
ำได้เลย
กินบรรยากาศสักหน่อย
เออดอกไม้ไหม้
เก็บเอ้ยตัวอะไรอ่ะมันมีเสียงนะโอ้ยนกอ้วนนกอ้วนนกอ้วนเวอร์ชันไฟ
เฮ้ยเอ๊ะ
เอ้ยอะไรวะตรงนั้นอ่ะ
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิ
อ๋อผู้
อ๋อ ไหนหนอเออมันมีซากอะไรนั่นอ่ะ
ตัวหลักมันตัวไหนนะเออมันเหมือนซากยานอวกาศสักอย่างอะเราลงไปก่อนบุ้มอุ้ยบินมาเกาะนี้มุ้ยกูดามาเปิดกล่องก่อน
ไหนผมกำลังตามไป ไปแล้วจ้า
เออเปิดได้กล่องเดียวด้วย
คุณมีกุญแจดอกเดียวใช่ปะ
ใช่
ผมมีอยู่3ดอก เปิดไปเลยละกัน คุณบิ๊ก
เราต้องสู้กับตัวอะไรเนี่ย มันชื่ออะไรนะตัวที่เรา
ตัวที่มันเหมือนจิ้งเหลนละมั้ง
นั่นดิ
ข้างล่างวะ
หาไม่เจอ สำรวจ
ลงไปแล้วเหรออ๋อ
อ่าลงแล้วลงแล้ว เรามาดูชื่อก่อนนะว่ามันคุ้นชื่อ
นี่ไงนี่ไงบิ๊กคนนี่ไงนี่ไงเนี่ยข้างล่างเนี่ยที่มันสู้กันอยู่เนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อตรงบ่อน้ำปะ
เนี่ยมีคนสู้อยู่เนี่ยใช่บ่อน้ำเนี่ยจิ้งเหลน
อันนี้มันสคานไม่ใช่มันคนละตัวกัน อ๋อ
นี่ไง ลงมาแล้วจ้า
เออต้องดูชื่อก่อนเนี่ยมันคุ้นเปล่า
เออ นี่ไงผมใส่แล้วเดี๋ยวรู้ว่าผมจะเอาหางก่อนเลยแล้วกันว่าไงเพื่อน
อ๋อไอ้เหี้ยมันเออเนี่ยชาล็อกได้ชาล็อกต้องฆ่าชาล็อก
ว่าไงเพื่อน โอ้ยโหโคตรแรงอ่ะคุณบิ๊กไม่อยากจะบอกว่าแรงแค่ไหนอ่ะรอ
ไม่เป็นไรเรามีเพื่อน
ผมว่าผมขนาดนี้นะเนี่ยผมใส่ชุดกันไฟมาแล้ว
ไม่เป็นไรเรามีเพื่อน มันเป็นธาตุอะไรกันนะ
ดาบน้ำแข็งมันเป็นธาตุไฟแล้วผมเอาดาบน้ำแข็งมา มันไม่ทำอะไรอ่ะ ไม่ทำอะไรอ่ะมันอ๋อมันดีดไฟขึ้นมา
ดีดตัว ใช่ใช่ไหมโอ้ยเชี่ยเยี่ยไหม ลงน้ำก่อน
คนก็เก่งอ่ะคุณเก่งอ่ะคุณเก่งมันจะดับไฟ
อ๋อ เคเคเคความรู้ใหม่
ผมจะตัดหางมันก่อนทำไมหรอทำไมล่ะ เฮ้ย
ตัดแล้วอ่ะ
โอ้ยมันยังไม่ขาดคุณมาช่วยผมตัดหางหน่อยดิ ตัด ละเร่ง เนี่ย
เป็นไรอุ้ยเชี่ยแม่ง
โอ้ยมันบินเฮ้ยเฮ้ยเต่าขนองเอ้ยโอ้
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
ผมน็อกอ่ะคุณบิ๊กผมน็อกเลย
เฟี้ยวอยู่ อ๋อติดไฟตายดิ <chuckles>
เดี๋ยวผมเกิดเองได้ผมเกิดเองได้
เฮ้ยแล้วทำไมมันเอ้ยมันติดน้ำแข็งเหรอ
มันติดน้ำแข็งมันติดน้ำแข็งมันอาวุธน้ำแข็งไงผมเอาอาวุธน้ำแข็งมาแต่เพื่อนน่าจะเอามาด้วยกัน คุณเอาอาวุธอะไรมาโอ้โห
ผมไม่ได้เอาสายอะไรมาเลย ทางกลาง
ลบลบ สวย
นี่อุดรูอุดรู รูไฟพ่น
นี่ไง
ไฟ
ผมจะเอาหางมันนะคุณบิ๊กผมจะเอาหางมัน ขาดปะ
ขาดแล้วนี่ขาดแล้วขาดแล้วเอ้ย
ขาดดิ ขาดแล้วขาดแล้วเนี่ยแหละหาง
เออเออเออขาดแล้ว
ไปโกดโกด
ขาดแล้วแค่นิดเดียวเองคุณนึกว่าขาดเป็นกุดไปเลย
โกดเลย
ไม่เหรอ
โอ้
มันร้อนร้อนร่างกายมันร้อนละแรง
มุด ร้อนแรงนี่ไงนี่ไง นี่ไง
กิ้งก่ากิ้งก่าทะเลทราย
นี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่ไง
อุ้ย damage เพื่อนอย่างแรงเลยอะ
นี่ไง
ฟาดไป
นี่ไง
ฟาดไปดิ อุ้ย
เอ้ยตายแล้วโอ้โหเร็วเวอร์
ฟาดไปดินั่นดิ
มันเร็วเกินไปป่ะเนี่ยคุณบิ๊กยังไงเนี่ย
กระจอก โอ้เรามีเพื่อนไง <chuckles> เรามีเพื่อนไง
เนาะ ไอ้มีคนเอาดาบน้ำแข็งมางั้นเลยเนี่ยดาบน้ำแข็ง
ยอดว่ะเออให้ผม คนเดียวพี่ เดียวแบบ
<laughs> แหวกไงครับคนมันแหวกอ่ะ
อืม
แล้วไงต่อคุณจะทำไงต่อครับพี่เนาะ
กินยาโชว์หนึ่งที
<laughs> ยาโชนหนึ่งที
แค่นี้แหละ
เอาแค่นี้เนาะ
ใช่
โอเคงั้นก็ไปหาที่จบที่สุดเลยกันดีกว่าทางนั้นอ่ะ
โอเค
ไป ชึบชึบ
เอ้ยก็มุมนี้เนี่ยอาร์มนี่ไง
ตรงไหนตรงไหน
เนี่ยไอ้เนี่ยมุมนี้เนี่ย
อ๋อโอเค
เนี่ยมุมนี้นะมุมนี้นะ
อันนี้ก็ได้ สวย สำหรับวันนี้ก็ขอพอแต่เพียงแค่นี้เพราะดึกแล้ว <laughs> มันดึกมากแล้ว
ใช่เราอัดมันดึกมากเลย
ใช่วันนี้ก็เพียงแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะไว้ติดต่อเฮียแล้วอุ้ยอุ้ยอย่าไม่ได้
มึงตัดได้มึงตัดได้
ติดตามกันต่อในคลิปหน้าเด้อทุกคน
มึงจะเพื่อน
สำหรับพันนี้ก็
โอเคครับบ๊ายบาย
หมดแล้วบ๊ายบายเจอกัน
เจอกัน